นี่คือความล้ำหน้า ธนาคารวูรีเปิดตัว W-Sketch AI สร้างภาพที่พัฒนาเองเจ้าแรกในเกาหลีใต้ ระบบนี้ช่วยให้พนักงานสร้างภาพคุณภาพสูงได้ง่ายๆ แค่พิมพ์คำสั่ง แถมยังใช้กับงานดีไซน์ได้ทุกแผ่น เป้าหมายคือเพิ่มความเร็วงานการตลาด ลดเวลาผลิตสื่อ และทำให้แบรนด์ดูเป็นหนึ่งเดียวกันทั่วทั้งกลุ่มบริษัท AI กินไฟมหาศาล Google ต้องปลุกโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เก่าในถิ่นทอร์นาโดขึ้นมาใหม่ มันบ้าชัดๆ Google จับมือ NextEra ฟื้น R Node ในไอโอวาเพื่อป้อนพลังงานให้ศูนย์ข้อมูล AI ที่โตไม่หยุด ทั้งที่เคยปิดเพราะพายุปี 2020 นี่สะท้อนความต้องการพลังงานสะอาด แต่ก็จุดประเด็นความกังวล เรื่องความปลอดภัยนิวเคลียร์ในเส้นทางพายุทอร์นาโด ที่สภาพอากาศรุนแรงคตปอย นี่พวกแก มหาวิทยาลัย TCU เขาจัดหนักทุ่ม 10 ล้านเหรียญสร้าง AI Factory ร่วม Dell AWS Microsoft เลยนะ โปรเจกต์ AI กำลังสองนี้จะขยายงานวิจัย AI ทั่ววิทยาเขตเตรียมพร้อมนักศึกษาสำหรับตลาดแรงงานยุคใหม่และเร่งสู่สถานะ R1 มันคือระบบไฮบริดผสานการประมวลผลในวิทยาเขตกับคลาวด์พร้อมเน้น AI ที่มีจริยธรรม ให้ทุกคนใช้ AI ได้อย่างฉลาดและปลอดภัย นี่ไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ ผู้เชี่ยวชาญ AI ระดับท็อปเตือนว่าภายในปี 2030 มนุษย์อาจคุม AI ไม่ได้อีกต่อไป Jared Kaplan หัวหน้านักวิทยาศาสตร์ของ Anthropic ชี้ว่าการปล่อยให้ AI ฝึกฝนตัวเองได้อิสระคือความเสี่ยงสูงสุดเทียบเท่าโรคระบาดและสงครามนิวเคลียร์เลยนะเว้ย เขาเรียกร้องให้ทั่วโลกให้ความสำคัญกับความปลอดภัย AI อย่างจริงจัง ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป คุณคิดว่าแว่น XR ต้องหนักเทอะทะใช่ไหม Google Aura จะทำให้คุณต้องอึ้ง ไอ้แว่นตัวนี้มันเบาเหมือนแว่นกันแดดเลยนะเว้ย แต่ฟังก์ชันโคตรเทพ จอ 70 องศา แถมมี Virtual Desktop ให้ใช้ ที่สำคัญคือมันรันแอป Android ทั่วไปได้เลย ไม่ต้องสร้างใหม่ นี่แหละอนาคต XR ที่แท้จริง โมเดล 3B ตัวเล็กนี่มันโคตรเจ๋งแซงหน้าพวก 30B ไปแล้ว Nanbeige 4-3B เน้นคุณภาพข้อมูล ฝึกเทพไม่ใช่แค่เพิ่มขนาด นี่แหละอนาคต AI ที่ไม่จำเป็นต้องใหญ่ แต่โคตรมีประสิทธิภาพ OpenAI ปล่อยของแรง GPT 5.2 ทำงานโคตรเก่งแซงหน้ามืออาชีพไปแล้ว 44 อาชีพ มันเร็วกว่าคนถึง 11 เท่า แถมยังถูกกว่า 100 เท่า งานแบงยากๆ มันยังทำได้ดีกว่า GPT 5.1 ถึง 9.3%เตรียมตัวไว้เลยนะพวกมึง เพราะ GPT 5.2 กำลังจะเปลี่ยนโลกการทำงานไปตลอดกาล นี่คือเรื่องที่พวกมึงต้องรู้ AI สุดฉลาดที่ใช้กันอยู่เนี่ยมันโคตรเปราะบาง แค่พลิกบิตไม่กี่ครั้งก็พังยับได้แล้ว นักวิจัยใช้ Flip LLM Framework ใหม่ หาจุดอ่อน AI ได้เร็วกว่าเดิม 2.5 เท่า ด้วยระบบเรียนรู้เสริมพลัง แค่พลิก 5 ถึง 7 บิตโมเดล LLaMA LLaVA ความแม่นยำเหลือแค่ 0.2%หรือเกือบศูนย์ นี่มันภัยฮาร์ดแวร์ชัดๆ แต่ระบบป้องกันมาตรฐานยังพอช่วยได้ ByteDance ปล่อยของเด็ด Seedream 4.5 API ตัวใหม่นี้จะพลิกโฉมการสร้างภาพ AI ไปตลอดกาล มันไม่ใช่แค่สร้างภาพได้นะ แต่มันทำได้ละเอียดถึง 4 จัดองค์ประกอบฉากได้สมจริง แถมยังรวมภาพได้สูงสุด 10 รูปให้เนียนกริบ แถมราคาก็โคตรถูกแค่ 0.032 ดอลลาร์ต่อภาพผ่าน Key.ai ใครอยากได้ภาพสวยคมไม่ต้องจ่ายแพงอีกแล้ว นี่มันเรื่องใหญ่ บริษัท AI Anthropic ทุ่มเงิน 2.1 หมื่นล้านดอลลาร์ สั่งชิป TPU จาก Broadcom มหาศาลขนาดนี้มันหมายความว่าไงวะ ยอดสั่งซื้อนี้แบ่งเป็น 1 หมื่นล้านดอลลาร์ในไตรมาส 3 และอีก 1.1 หมื่นล้านดอลลาร์สำหรับปี 2026 แสดงให้เห็นว่า AI ต้องการพลังประมวลผลโคตรเยอะ แต่ไม่ใช่ทุกเจ้าจะใช้ TPU นะเว้ย ลูกค้ารายอื่นยังคงพัฒนาชิป AI ของตัวเองเพื่อคุมชะตาชีวิตตัวเองในสงคราม AI ที่โคตรดุเดือดนี้ พวกมึงรู้ยัง Anthropic กำลังหา AI Engineer ระดับเทพไปปั้น Claude ให้ปังกว่าเดิม แถมเงินเดือนแม่งโคตรโหด ไอ้ตำแหน่งนี้มันต้องมาจัดการระบบให้ Claude ทำงานได้ลื่นไหลขึ้น เพื่อให้บริษัทใหญ่ๆ เอาไปใช้ได้แบบไม่มีสะดุด ใครที่เจ๋งเรื่องระบบกระจาย Kubernetes GPU TPU นี่แหละ โอกาสมึงเงินเดือนแม่ง 400,000 ถึง 800,000 ดอลต่อปีนะเว้ย ใครที่รอโหมดผู้ใหญ่ ChatGPT อยู่เตรียมตัวผิดหวังได้เลย เพราะมันเลื่อนไปปี 2026 นน สาเหตุหลักคือ OpenAI ยังพัฒนาระบบ AI ตรวจสอบอายุไม่สมบูรณ์ เพื่อป้องกันเด็กและไม่พลาดผู้ใหญ่ แต่ผู้ใช้ก็บ่นอุบ เพราะคู่แข่งอย่าง Grok หรือ Character AI เขาไปไกลกว่าแล้ว สรุปคือต้องรอไปก่อนนะจ๊ะ กว่าจะได้คุยเรื่องแซบๆกับ AI ของ OpenAI